โยวัดเสมียนทุยโยวัดเสมียนอ่ะไปทำไมวัดเสมียนรถติดตอนนี้ทุยนะครับ เล่นเลยกับกูเนี่ยเอาเลยให้สวีดาสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยเลยนะครับอยู่กับผมนาริวที่28นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ไหมครับ Discovery SiamCraft นะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรที่เจ๋งอยู่พอสมควรนะครับซึ่งแล้วกูจะโดดเข้ามาข้างบนนะมะเขือเทศอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเว้ยนะครับผมจะมาอธิบายก่อนนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์Discovery SiamCraft เนี่ยนะครับก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว มินิเกมนะครับแล้วก็เป็นแยกเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆมากมายเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ MineZ ก่อนนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ MineZ ไม่ใช่ MineZ ดิมันเป็น Survival Z นะครับก็เกี่ยวกับพวก WarZ อะไรประมาณนี้แหละนะครับผมก็คือยังไงมันเป็นปืน 3D เว้ยพิชิตล็อบบี้ พิชิตล็อบบี้ด้วยเหรอ นี่กูพิชิตต้องถ่ายรูปไว้ไหมเนี่ยถ่ายรูปไว้นะครับเป็นหลักฐานว่ากูพิชิตแล้วเรียบร้อยนี่ครับผมโอเคนะครับผมเราจะมาเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์เนี่ย Survival Z อันนี้กันเลยนะฮะซึ่งมันเป็นปืน 3D เว้ยท่านผู้ชมครับนี่ซึ่งผมลองเข้ามาเล่นนะยิงคนตายเป็นหนึ่งคนนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายด้วยดีกรรมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าผมถ่ายคลิปไปยังนะฮะ โอเคนะก็เสียงนี่ใช้ได้เลยนะครับจริงๆเนี่ยเมื่อวานผมเข้ามาถ่ายจริงเลยนะครับเมื่อวานนี้หมดอารมณ์เล่นเลยนะฮะหมดอารมณ์ถ่ายทุกหลายๆเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเพราะว่าผมเข้ามาเล่นแล้วทีหนึ่งใช่พอผมกดปุ๊บแม่งลืมถ่ายเว้ยกูพูดไปจะเป็นชั่วโมงแล้วมั้งไอ้บ้าเอ้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับไปรีวิว spawn อีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขอหาของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันจะกลับ spawn ได้เปล่านะครับแต่เราเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะฮะ เปิดของเปิดกล่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งของมันก็เยอะอยู่เหมือนกันถ้า spawn ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับ น่าจะไม่ได้นะครับตอนนี้น่าจะยังกลับ spawn ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MineZ Survival Z อะไรประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าเป็นปืนแบบ 3D ด้วยนะถือว่าใช้ได้นะฮะก็เป็นอันนี้เป็น resource pack ของทางเซิร์ฟเวอร์เขานะครับไม่ต้องไปแบบพี่ขอหน่อยขอ resource pack หน่อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องทักมาบอกพี่แอดมินมารีแบบทักแฟนเพจผมมาเรียกแอดมินเนี่ยกูต้องให้กูบอกกี่รอบครับผมท่านผู้ชมครับนะผมบอกไปหลายรอบแล้วนะว่าผมเนี่ยไม่ใช่แอดมินนะครับก็มาถามจังเลยนะฮะเฮ้ยมาแบบพี่เติมเงินไม่เข้าอย่างงู้นอย่างนี้บางคนนี่แบบถึงขั้นจะมาเติมเงินกับผมเลยบอกผมเป็นแอดโอ้โหบ้าเอ้ยก็บอกแล้วว่าไม่ใช่แอดไม่ใช่แอด นะฮะผมโอเคนะฮะเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นที่อะไรวะเนี่ยโอ้ my god คือที่อะไรไม่รู้แหละนะครับแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายครับผมซึ่งมันกลับ spawn ไม่ได้ด้วยดิ warp spawn warp spawn ได้ไหมไม่ได้ Bukkit kill ได้ไหม Bukkit kill จะบอกได้ ไม่ได้อะวะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าถึงมันผมว่ามันนะครับผมแนะนำนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Discovery SiamCraft ในโหมด Survivor 4 นี่เองนะครับเอาตอนนี้มันเป็น beta อยู่นี่หว่ามันกลับ spawn ไม่ได้ครับผมนะฮะก็เป็นแบบช่วง beta นั่นเองนะครับผมยังไม่ได้เปิดให้เล่นแบบตัวเต็มนะฮะก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับโอเคผมเดี๋ยวผมขอเดินดูทั่วๆก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับอดรีวิว spawn เลยอ่ะกำโทษนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะตอนแรกเข้ามาถ่ายแล้วเว้ยนะครับแต่ว่าคือมันไม่ได้อัดไว้อะกรรมนะฮะก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกูพูดคนเดียวกูพูดเป็นชั่วโมงเลยนะฮะ ช่างมันเถอะนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินอะไรต่างๆนานาซึ่งเราไม่ต้องสนใจนะครับโอเคผมเราจะไปที่ล็อบบี้ต่อไปเลยนะครับล็อบบี้เฮ้ยสร้างทีมได้ด้วยวะ สร้างทีมได้นะครับแต่ว่าเรายังไม่สนใจนะฮะโอเคผมตอนนี้เป็นอะไรยังเป็นไอ resource pack อันนี้อยู่เดี๋ยวผมขอตัดต่อไอไม่ใช่ตัดคลิปไม่ได้ตัดตรงตัดต่อทำไมอะไรบ้าเอ้ยนะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าจะออกเกมเข้าใหม่ด้วยนะครับเจอกันครับ เอาแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับจริงๆเนี่ยเราจะเกิดที่จุดๆนี้เลยเนี่ยในจุดๆนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับนี่ก็คือหน้าล็อบบี้อย่างแท้จริงนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าล็อบบี้ตัวหลักของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับโอเคเนี่ยเราเข้ามาแล้วเรียบร้อยเห็นไหม welcome เราจะมี pickaxe ไว้ทำบ้าอะไรวันนี้ oh my god ซึ่งทำอะไรได้ก็ไม่รู้แหละมันโยนได้ด้วยเรามีคนเดียวในเซิร์ฟหรือเปล่าเนี่ยผมมีครับผมมีนี่มัน NPC บ้าเอ้ยนะครับโอเคผมมินิเกมต่อไปที่เราจะไปนี่ก็คือ อะไรวะเนี่ยโอ้ย admin owner นี่ว่าโอ้ยยะไอ้ยาสามารถใช้เข็มทิศเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้มีบอกด้วยนะครับนี่นะครับพอเรารีวิวเซิร์ฟเวอร์ Survivor C เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปเล่น Economy Survivor กันเลยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับซึ่งผมลองเข้ามาเล่นดูแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มาเล่นอย่างเดียวผมเข้ามาถ่ายอุ้ย นี่คุณเพชรเหรอเอาไม่ใช่โถยนึกว่าแจกฟงแจกฟรีอะไรกันไม่ใช่นะครับ นี่ผมก็เลือกเผ่าไปแล้วเรียบร้อยจะยิงทำไมวะโชว์โหดล่ะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นให้เลือกเผ่าได้นะครับนี่เห็นไหม ผมเป็นไททันยังวะไททันแล้วนะครับสามารถเลือกได้นะครับ หนึ่งครั้งนี้เลือกได้ละเฮ้ยมันใครยิงกูเนี่ย What the fuck ใครยิงกูครับอย่าให้กูเจอนะฮะKiller คลิกนะฮะจะเป็น killer เราจะเลือกตรงนี้มันเลือกได้เรื่อยๆเว้ยท่านผู้ชมครับมันเลือกได้เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะเป็นAngel เลยกันนะครับโดนัทเนี่ยอะไรโดนัทอันนี้จะเป็นรายละเอียดของต่างๆเช่นแฟนพงแฟนเพจอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งใครมันยิงกันวะเนี่ย oh my god ไอ้เหี้ยนี่เหรอ มึงจะไฟปะจะไฟปะคนไหนก็ไม่รู้นะครับช่างมันเถอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นของฟรีมากมายเลยนะฮะก็มาดูกันได้นะครับโอเค เดี๋ยวยิงหาพ้องเหรอครับจะตบหัวทีมใหญ่กูเจอหน้ามึงนะครับไอสัตว์นะครับโอเคผมหยาบคายที่นึงก็ขอไปด้วยนะครับมันไม่นิดแล้วนะฮะตรงนี้จะเป็น EXP ฟรีนะครับผมนี่ได้ทุก9ทุก10วิอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้ามึงยิงกูทืบหน้าเลยไอ้นี่ปะวะ ไอ้สัตว์เอ้ย ยิงหาพ้องนี่ต้องพิมพ์ไปหลายๆรอบนะอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมเคยดูเดินดูสปาเขาแล้วถือว่าใช้ได้นะครับผมนี่ใช้ได้นะใช้ได้นะนะครับผม อันนี้จะเป็น เป็นอะไรวะ เป็นเวทีเลยเนี่ย สวัสดีชาว Discovery SiamCraft ทุกคนวันนี้ฉันจะมาร้องเพลง อังอังอังต่อเทวดามีคนมาดูด้วยคนหนึ่ง หันตูดที่กูด้วยนะ oh my god หันตูดทำไมครับ หันตูดทำไม oh my god โอเคผมเราจะขึ้นไปด้านบนติดนี่เอาไม่เป็นไรเรามีทักษะการ free running นะครับโอเคนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นมาด้านบนเราจะมาเดินเล่นนะครับสำหรับ Server Survivor Economy Survivor ว่าไงมินเนี่ยน YY มันมีคนยิงผมเว้ยท่านผู้ชมครับซึ่งใครวะสัตว์เอ้ยอย่าให้กูเจอนะ Fuck you คนยิงนี่พ้องตุยเลยพ้องตุยนะครับถ้าเป็นแอดนี่ขอให้หำสั้น นะครับหำแบบถ้ามีนี่ขอให้แบบ เมียเป็นเอด ไม่ใช่เอดอะไรเดียเป็นเกรดเป็นเกรดนะครับบอกขอให้ได้เกรดไม่ดีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เป็นเอดนะครับสำหรับที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับที่ดูแล้วก็ท่านผู้ปกครองได้ยินผมขอโทษด้วยนะครับที่พูดจาไม่แบบไม่ไพเราะหรืออะไรอย่างงี้ขอโทษด้วยจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรับ protect ฟรีนะครับรับได้ทุกๆประมาณ7วันนะฮะ อันนี้สามารถนำ Apple เนี่ยมาแลกของตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งเราไม่เอานะครับอันนี้แหละวันเนี้ยอันนี้ก็คือการเติมเงินนะครับทับ item more เลยครับ item more แล้วก็ตามด้วยคำว่า refill นะแล้วก็เลขบัตรต่างๆเป็นเลขนะไม่ใช่ตัวอักษรนะครับ item more ครับผม open นะฮะ open มานี่ก็คือของเติมต่างๆมากมายเลยนะครับก็มาดูกันเอาเองแล้วกันนะจ๊ะโอเคอันนี้เป็น shop กับ sell นะครับแล้วเนี่ย jump run นะครับนี่ก็คือการเล่นมินิเกมนั่นเองนะฮะเราจะลงมาเลยจะมาลองเล่นให้ดูกันนะครับผมซึ่งทักษะ free running ผมเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับซึ่งกูเจอคนยิงแล้ว อ้าวมันต้องเป็นคนที่หายตัวอย่างแน่นอน แน่นอนเลยอ่ะย้อนแน่เน็ตอ่ะ oh my god ใครมันยิงกูแหวะเดี๋ยวก็เจอนะครับ จะด่าพอให้ด้วยนะฮะโอเคผมเราไม่สนใจเลยมากมายนะครับนี่เดี๋ยวมาเนี่ย เอามันเนี่ย เฮ้ยจะ what the fuck ไม่ได้ ยิง คูอะไรครับ ยิงคูอะไรครับ เห็นแม่แม่งยิงกูครับผมแอดมินปะเนี่ยเดี๋ยวตบแอดมินเลยช่วงนี้ที่ฉุนๆอยู่นะบอกให้นะครับผมแอดมินนี่ก็ตบไม่เลี้ยงเลยนะฮะ ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาอีกแล้ว oh my god ทำไมทำไม่ได้ what the fuck แม่งเอ้ยไม่ได้นะครับเราต้องทำไม่ได้เว้ย อ้าว what the fuck ถ้าเกิดไม่ได้นี่กูต้องอยู่อย่างนี้แน่นอนนะผมขอผ่านด่านนี้ได้ไหมจริงๆกูนี่ผ่านด่านนี้ได้ไม่ใช่เหรอครับ กูต้องทำได้ เธอเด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 อดึงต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 ึงไม่เป็นไรผมนี่คือรอบสุดท้ายของเราเลยครับซึ่งผมมีลางสังหอยเอ้ยสังหรณ์ว่ากูจะไม่รอดแน่นอนนั่นไงจบแค่ผมไปดีกว่านะครับเราไม่ต้องสนใจอะไรนะครับโอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ทับ spawn กลับไปเลยนะครับตอนนี้มีคนออนไลน์ทั้งหมด55คนเลยเหรอวะ เอ้ยใช่เนยหรือเปล่าวะ player 55นี่คือ55คนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น quest ใช่ป่าวะ คุณลุงกระดูกนะครับวันนี้จะมี quest ต่างๆมากมายให้ผู้ชมเลือกทำกันได้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะ gift จากอัศวินนะครับต่างๆนานาตรงนี้นะครับซึ่งแอดมินเนี่ยเขาอัปเดตเรื่อยๆแน่นอนนะครับอย่างที่หลายๆเซิร์ฟที่ผมรีวิวมานะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแหละนะครับที่อัปเดตเรื่อยๆนะฮะนี่ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมก็ผ่านไปตรงนี้ทาง quest เนี่ยเราผ่านไปนะครับเราจะไปดูPVP Zone กันนะครับ PVP Zone จะมีอะไรบ้าง ท้าคนมา PVP ดีกว่าเนี่ย ข้าคือที่8มาแล้วละมาแล้วละจะไฟปะละไฟเบาไฟเบาไฟเบาไฟบอไฟบอไฟบอบินได้ด้วยล่ะ oh my god แม่งบินได้ นะครับก็คือ อ๋อนี่เองที่ยิงกูยิงกูบอยิงบอยิงบอยิงบออู้อู้ oh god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  oh my god โอ้ยโดนลงมาโอ้ oh my god oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวขอนี้ก็ได้ไหมขอนี้ก็ได้ไหม oh my god oh my god ซึ่งมันหายตัวไปแล้วเหรอ ซึ่งหายตัวน้ำคุยเลยครับ มาสิลุงอยู่นี่ อยู่นั่นไง สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนโอ้กากากโตโตโตบินน้ำคุยเลยครับกากกว่ากากขี้กากเฮ้ย อยู่นั่นนะครับแล้วก็โอ้ลงแล้ววะโอ้ลงแล้ววะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god what the fuck มันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ว่ะผมท่านผู้ชมครับผมจำชื่อมันไม่ได้มันชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย what the fuck ช่างมันเถอะนะครับโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่ต้องจำนะครับชื่อคนกากคนกากเกรียนเคียโปเต้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนักลงเหมืองครับผมนะฮะนักลงเหมืองนะครับกิฟต์ของต่างๆมากมายนะฮะ อันนี้เราเนี่ย quest แล้วก็เอ้ยจริงๆเราจะจบ quest เรื่อง quest แล้วนี่หว่ากำโทษนะครับแล้วก็ไม่ต้องสนใจ quest แล้วนะฮะ PVP โซนดูแล้วนะครับอันนี้เป็นโซนอะไรวะเนี่ย โซนสร้างบ้านนะครับอันนี้โซนอะไรวะเนี่ย ขายยาอันนี้แลกยาใช่ไหมเป็น quest ยาอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็คือการฆ่า monster นะครับยิงไรๆอ่ะ S อันต้า อย่ายุ่งเดี๋ยว LUU แน่เลยครับ นี่ไง เดี๋ยวจะยุ่งให้มันมากได้ไหมครับจะทืบหน้าให้เลยนะฮะแม่งยิงกูจังเลยเดี๋ยวฟันแม่งเลยฟัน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 แม่งฟันแม่งฟันแม่งฟันแม่งไม่ได้ What the fuck What the fuck Oh what the fuck man ทำไมมันตีมันไม่ได้ทำไมตีมันไม่ได้ โอ้ยบ้าเอ้ยยังตีกันไม่ได้นะครับช่างมันเถอะนะฮะ โอเคนะครับเราไม่ต้องสนใจอุ้ยไอ้ซอมบี้ตัวเล็กนี่ก็ตีจังๆตีมากเลยนะครับโอเคนะฮะก็ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่มองอะไรมองอะไรล่ะอย่ายุ่งได้ปะอย่ายุ่งให้มันมากดิอย่ายุ่งให้มันมากดิทำไมผมตีมันไม่ได้วะท่านผู้ชมครับผมตีมันไม่ได้วะกำโอ้ my god ช่างมันเถอะนะฮะ เฮ้ย ALUN นี่อะไรมากมาย โอ <coughs> เคนะแล้วก็มาต่อกันเลยไอ้เหี้ยลุงโนนี่มึงอยากให้กูเจอหน้านะไอ้สัตว์เอ้ยมึงยิงปืนกูครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจริงๆนะครับปืนเขาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็ตอนนี้เนี่ยแอดมินเขากำลังไล่คืนอยู่นะถ้าเกิดมึงดูคลิปนี้อยู่นะเว้ยฝากคุยให้ด้วยนะครับผมไอ้สัตว์แม่งปั่นกูเย้ยชนเลยนะฮะโอเคผม ว่าไอ้ monster zone นี่เราดูไปแล้วนี่หว่าท่านผู้ชมครับนะฮะเราดูไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็โอเคนะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยเป็น shop เป็นเซลล์นะครับก็เข้ามาด้วยนะฮะโอเคนะครับ นี่แต่ว่าเนี่ยกำลังหาวิธีแก้การขโมยของใน flame นะครับจริงๆอ่ะมันสามารถขโมยของใน flame ได้แหละนะครับนั่นคือประเด็นนะฮะก็เราไม่ต้องสนใจอะไรนะฮะก็โอเคนะครับจริงๆมันมีคนขโมยของใน flame ไปด้วยนะก็ ทำใจไปแล้วกันนะครับโอเคผมนะครับตรงนี้ก็เป็นร้านรับซื้อร้านรับขายของอะไรต่างๆนานานี่เห็นไหมนะครับแอดมินเขาก็ใช้ไอ้พวกนี้แทนแล้วนะฮะ อันนี้มันเป็นรับซื้อไอ้ขายอย่างนี้นี่หว่าขายพวก emerald ได้ต่างๆมากมายนะครับผมนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ spawn ไปเลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีล็อบบี้ให้กลับนะครับผมตรงนี้นะครับผมซึ่งเนี่ยผมจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะเว้ยว่าผมเนี่ยนะครับอาจจะมีด่าบ้างนะครับในบางเรื่องนะครับบางทีแบบถ้าเกิดผมถึงขีดสุดจริงๆนะครับผมแต่ผมอาจจะพยายามคุมไว้อยู่นะครับอาจจะพยายามคุมไว้บ้างนะฮะแล้วก็ ยังไงดีอะนะครับผมจะมาบอกให้นะครับว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยดีกับผมผมก็จะดีกับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณแย่ใส่ผมเนี่ยผมอาจจะไม่คุยด้วยไม่ยุ่งด้วยหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผมคุณดีมาผมดีกลับอะไรประมาณนี้ด้วยกันนะฮะแล้วก็เป็นคนตรงๆครับผมนะครับนะตรงๆแบบว่าเอ้ยแบบเธอขอถีบหน้าหน้าเหี้ยจังอะไรไม่ใช่นะ อีเวนต์เซิร์ฟเวอร์นี่กูไม่ไป Acid Land นะครับก่อนน้ำกรดที่คุณคุ้นเคยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมถ่ายโอเคยังนะไอ้ทีนี้มันโอเคว่ะโอเคผม Acid Land ของเราเดี๋ยว Acid Land เราไม่ใช่เหรอ อ๋ออยู่นี่นะครับแล้วกูจะไปอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นเรือโง่ๆนะครับซึ่งลงไปจะเป็นน้ำกรดปะวะ ไม่เป็นวายไม่เป็นน้ำกรดวายวายวายไม่เป็นไรเลยนะครับโอเคผมเราจะมาเริ่มดูตรงนี้เลยนะครับนี่ก็คือวิธีการเล่นต่างๆนานานะครับตรงนี้เลยนะครับโอเคอันนี้เป็นล็อบบี้เซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวเราค่อยกลับนะครับเรายังไม่รีบนะครับแลกของชาวนาครับผมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น quest ต่างๆที่ได้จากการเล่นAcid Land นะครับมันก็คล้ายๆ Skyblock แหละนะฮะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็มีอาหารปะวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเนี่ยอ๋ออาหารอยู่นี่นั่นเองนะครับ อาหารนี่นะครับแล้วก็สามารถนำมาแลกได้นะครับแลกเอ้ยมันแลกตรงไหนวะเนี่ย มันมีของอะไรให้แลกอยู่ผมจำได้อะจำได้อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้แลกเอาดินมาแลกพั่วนะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยตกปลานะครับตกปลาบนเรือนะครับแล้วก็สามารถนำไปตกในน้ำกรดได้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ และนี่คืออะไร เป็น cat อ๋อใช่จำได้ผมอันนี้เป็น cat นะครับแล้วก็เราสามารถทับ item more open ได้นะครับเพื่อดูนะฮะนี่อย่างนี้เลยนะครับจริงๆถ้าเกิดใครแบบว่าเติมเงินแล้วมากินเนี่ยเมื่อกี้อาจจะโดนแอดมินแบนได้โดยไม่รู้ตัวนะฮะนะครับผมโอเคผมแต่ว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้โดนแบนนะครับใครเข้ามานี่แม่งหดโคดิทืบแม่งหน่อยดิหมันไส้ อีลุงโน่คุยฉุนและฉุนและนะฮะโอเคผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Acid Land เดี๋ยวเราจะทับ IS ให้ดูครับผมนี่ก็คือการสร้างเกาะนะครับถ้าเกิดคุณงงว่ามันจะเป็นน้ำกรดยังไงครับผมให้วนลงไปครับว่าไงสบายดีไหมอ่ะสบายดีไหมเพื่อนเอาลงไปเก็บของหน่อยแล้วกัน ตายเลย2ทีนี้หลับเลยนะครับ2ทีนี่คือกูไปอมเหรียญในน้ำเลยนะโอเคเราทับ spawn กลับไม่ใช่ดิแล้วก็เข้าล็อบบี้กลับมานะฮะ จากนั้นครับผมเราจะไปที่ Skyblock หรือ Bedwars Bedwars นี่รู้สึกว่าจะน่ามีคนว่ะมีคนอยู่ด้วยนะเนี่ยนะครับจะดูกันนะครับว่าเขาจะเข้าห้องไหนกันนะครับ ซึ่งคนนี้มันก็เข้าเยอะกันจริง เข้าเยอะกันจังเลยอ่ะนะครับซึ่งคนมันอยู่ไหนกันวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะนะครับห้อง12 3คนเกมจะเริ่ม ห้อง12 3คนห้อง12เหรออยู่นี่นะฮะแม่งเริ่มไปแล้วว่ากรรมไม่เป็นไรครับผมก็สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Bedwars เล่นยังไงก็ไปหาดูกันได้นะครับผมแล้วก็สามารถมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับมีห้องให้เลือกทั้งหมด1 2 3 4 5มีทั้งหมด10ห้องนะครับสามารถมาเลือกเล่นกันได้แล้วกันนะครับโอเคเราทับล็อบบี้เพื่อกลับได้ชิมิใช่แล้วโอเคล็อบบี้มาเลย ล็อบบี้มาแล้วนะฮะจากนั้นครับผมเราจะไปที่ Skyblock ของเรานั่นฮะ นะฮะเอ้าทำไมไม่ได้ รู้สึกว่าผมจะวิ่งเข้าล็อบบี้กลับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไหมใช่ใช่แล้วแหละนะครับใช่แล้วนะครับซึ่งผมมาเล่นเนี่ยเมื่อกี้พักหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้พักหนึ่งหรอกเข้ามาดูเฉยๆแหละนะฮะอันนี้เป็นวิธีการเล่นนะครับต่างๆมากมายคำสั่งต่างๆนะฮะแล้วก็จะมี squid ใช่ไหม เป็นปลาหมึกวันนี้ปลาหมึกปลาหมึกน้อย นะครับผมโอเคอันนี้ item free get it เอามันเลยเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นของต่างๆมากมายให้ท่านผู้ชมเลือกรับได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Ender Chest ซึ่งกูจะเอาไว้เก็บอะไรไม่รู้เอ้ย Villager เหรอ หรือว่า Golem อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็น Villager นะครับ Quest Road อันนี้ก็คือถนนแห่ง quest นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้อย่างกับ Wither สีแดงเลยอ่ะ อันนี้นักตีธนูประจำเมืองนะฮะ สามารถนำ iron ingot เนี่ย 30 EA นะครับ แล้วก็บวกอะไรวะ เพชร10 อันมาแลกธนูได้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ตัวอะไร quest อะไรวะเนี่ย นักตีดาบผู้เก่งกาจนะครับ ซึ่งสามารถมาตีดงตีดาบหรือว่าอะไรทำ quest ตรงนี้ต่างๆนานาได้ทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะเดินดูเรื่อยๆได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมมากดรัวๆกดเอาวิ่งกลับมาที่เดิมเฉยเลยนะฮะก็สำหรับคนที่ชอบเล่นเซิร์ฟเวอร์แนว network หรืออะไรประมาณนี้อยากเล่น Skyblock ก็เล่นได้ จะเล่นEconomy Survivor หรือว่าจะเล่น MineZ MineZ อะไรต่างๆนานาก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเล่น Survivor เบื่อๆอย่างนี้ใช่ไหมก็แบบเอ้ยเพื่อนไปเล่น Bedwars กันไหมอะไรอย่างเงี้ยชวนกันไปห้าหกคนแบบว่า มันมีนะเว้ยแบบว่าคนที่แบบมันเล่น Minecraft แล้วแบบเพื่อนมันเยอะอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถชวนกันมาเล่นได้นะฮะสบายๆเลยนะครับ ซึ่งเราจะมาฟิ ก้าวแรกกันพลาดพลั้งก้าวหลังนี่กูพลาดตกเลยนะ <laughs> oh my god นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมไม่ได้ให้ไปดู shop นะก็มาดูกันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับ shop นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสามารถขายได้ซื้อได้ก็ประมาณนี้แหละก็รู้ๆกันอยู่นะครับทับล็อบบี้ได้ปะล็อบบี้ไม่ได้แล้วก็ทับ spawn กลับเลยครับแล้วก็หันหลังไปนะครับหันหนีไม่ได้นะฮะ หันหลังอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อล็อบบี้อยู่นี่นะครับกลับมานี่เลยนะครับ กลับมาแล้วนะครับ จากนั้นครับผมนะครับเราจะไปที่ Skywars นะครับซึ่งคนก็ไม่มีเหมือนเช่นเคยเลยนะฮะตรงนี้นะครับ Skywars นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ นะ เอ้ยมันคืออะไรวะ เราต้องไปครับผม วิ่งโดด โดดเลยดีออก โดดมานี่เฮ้ยเราไปนู่นได้ครับท่านผู้ชมครับ ฟึบฟึบเออไม่การดถ้า spawn ด่วนๆ ทับเฮ้ยได้เฮ้ยเราไม่ตกเว้ยนะครับเราไม่ตกด้วย เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck ถ้าผ่านนี้กูไม่ได้นี่กูไม่นอนแน่นอน ได้แล้วเป็นไงล่ะฝีมือลือจะ28บอกเลยว่าไม่มีคำว่าธรรมดา กูกำลังโม้เลยแม่งตกได้ไงวะเนี่ย โอ้โหได้แล้วเว้ยนะครับเราไม่ตกโลกนะฮะแล้วก็จะกลับมา warp ที่เดิมนะครับแล้วก็โดดมาเนี่ย เย่เอากูโดดแล้วโดดอีกทำไมวะเนี่ย What the fuck ฟึบฟึบ อีกแล้วอะไรวะ Open Lobby Menu นะฮะ เชิบเชิบเชิบได้แล้วเรียบร้อยโอเคโดดมานี่ครับผมแล้วก็จะมีล็อบบี้ล็อบบี้อันนี้เก่าล็อบบี้น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Skywars ซึ่งกูจะโดดเพื่อใครวะ ช่างมันเถอะนะครับ โอเคครับผมต่อไปครับผมKitPVP ก่อน เดี๋ยวผมเข้าไป MineZ ทีหลังแล้วกันนะฮะ เข้ามาแล้ว MineZ เกคิด battle ดีกว่าอย่าลืมนะครับ สามารถเลือกอาชีพได้ซึ่งผมเลือกมาแล้วนะฮะมีไวกิ้งนะครับมี archer นะครับซึ่งผมจะเป็น archer นั่นเองนะครับ โดดลงมาเลยพวกมันอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันเน่ะ เดี๋ยวเราจะมาล่าคนแล้วกันนะครับ ซึ่งมันอยู่ไหนผมก็ไม่สามารถบอกท่านผู้ชมได้นี่ครับยังมีกระจกอยู่เลยบ้าเอ้ยมีกระจกข้างบนด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปข้างบนดีไหมเจอคนแล้วนะฮะโอ้โอ้ god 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 มันไม่ยิงกูเลยโอ้ my god โอ้ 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 my god ตายแล้วตายวายวายโดนริวเทีย28กาตายลงพี่เจอเพชรแล้วเย่เอา มานี่แล้วล่ะมาเอาเบาเอาเบาเอาเบา เอาเบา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 มาสิมาสิมาสิเอาเบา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 มันตายแล้วเหรอโอ้ my god ทำไมตายง่ายจุงตายง่ายจุงนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับอยากได้อาชีพที่มันแปลกๆนะครับท่านผู้ชมเข้ามาเนี่ยอาจจะมีแค่ดาบเหล็กโง่ๆอันหนึงใช่ไหมครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเติมนะฮะหรือไม่ก็เล่นอย่างเงี้ยถ้าใครขยันจริงๆเนี่ยมันจะขยันอะไรขนาดไหนวะผมไม่รู้เหมือนกันนะอุ้ยอุ้ยยิงกูโดนด้วยเหรอลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนโอเคโอเคชาฟาดฝัดพักเย็นฟาดฟักบัดเอ้ยไม่ใช่ มึงลุมเลยเหรอนี่เอาแน่ใช่ป่ะ นี่แน่นี่แน่ว่าไงเพื่อนเฮ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยมันแหลกอะมันแหลกอะ เล่นไม่ดีโทษปีโทษเกาะ เตอเดอเดงเดอเดอเดอเดงเตอเดอเดงท่านผู้ชมถ้าเกิดใครเติมคอนมาเนี่ยสามารถมาเลือกซื้อก็ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ ผมไม่รู้นะว่าจะเติมได้50ตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับสามารถคลิกออกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วกลับล็อบบี้มาเหมือนเดิมกลับมาแล้วนะครับจากนั้นครับผมเราจะไปดู Survivor Game มีคนเปล่ามีทั้งหมด2คนโอ้โหเยอะจังเลยนะครับก็ Survivor Game นี่ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มันเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับแต่ว่าคนมันไม่ค่อยเล่นกันนะฮะโอเคผมเราจะไปที่ Skywars อันนี้อะไรวะเนี่ย Island My Sea มันคืออะไร ล็อบบี้ได้ไหมล็อบบี้ทับล็อบบี้ไม่ได้ด้วยโอ้ my god นะครับแล้วก็จะไป MineZ อยู่แล้วแล้วก็มา MineZ เลยนะครับก็เยอะไปเอ้ยซอมบี้เข้ามาใน spawn ได้ไงหรือมันเป็นสัตว์เลี้ยงครับ อันนี้ผมไม่เดาแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น resource pack ของทางเซิร์ฟเวอร์ มึงเข้ามาทำไมมึงเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมฮะ ไอ้มันตีเราไม่ได้เว้ยเฮ้ยของฟรีโอ้โห golden เราจะใส่ leather เลยอันนี้ดีวะ เอา Nvidia ก็ได้มา แล้วก็รองเท้าทองเลยครับทองคำนะแบบทองคำแท่งอะไรเงี้ย นี่มาเลยนะครับนี่เรียบร้อยเพราะว่าผมใส่นี้ดีกว่านะฮะแล้วก็หมวกนะครับหมวกนี้นะครับแล้วก็จะมีอาหารกินฟรีด้วย เยี่ยมไปเลยอ่ะมีไอ้ เมื่อกี้เขาฆ่าซอมบี้ต่อหน้าต่อตาเราเลยเหรอครับนี่ก็มีนี่นะครับมีขวานด้วยฮะมีอะไรบ้างวะ เอ้ยปืนเหรอปืนใช่ไหมอ๋อไม่ใช่โทนึกว่าปืนในบ้าเอ้ยนะฮะแม่ง เฮ้ยเหมือนดีนะครับแต่จริงๆก็เหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มรีวิวสปาวนี้อะไรวะ Discovery SiamCraft นะครับไมซีโอ้โหมันเป็นธงรุ้งเลยนะครับ โอ้โหเท่ดีนะครับอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย แจกของให้คนจนบริจาคได้นะครับอะไรประมาณนี้แต่กูไม่ใช่คนจนแต่กูเอาไปแล้ว เทคนิคการเล่น MineZ นะครับก็กด shift ที่หลังบล็อกจะให้ไม่เห็นชื่อนะครับหา dis หรือ warp กด shift แล้วห้ามขยับ10วินาที หา dis หรือ warp dis warp หรือ warp นี่คืออะไรวะ มีทีมเล่นหลาย ๆ คนนะครับพยายามจะเล่นคนเดียวนี่คือเขาแนะนำให้เล่นหลาย ๆ คนนะครับอย่าใช้ mod โกงอะไรประมาณนี้ ห้ามด่าแอดมินห้ามโวยวายใส่และอื่น ๆ เนี่ยห้ามฝัดปัด ฝัดโวยวายอะไรประมาณนี้นะครับเยอะแยะนะฮะ ควรทำตามคำสั่งของแอดมินนะจ๊ะอันนี้อะไรโอ้โหโอ้ยของเยอะจุงของเยอะจุงเลยอ่ะทำไมมันแน่นอย่างงี้วะ ของนี่เยอะเลย เฮ้ยได้CSGO มาวะท่านผู้ชมครับอุ้ย diamond ใส่ diamond เลยใส่ diamond ไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะบริจาคของให้คนกากๆได้ไหม บริจาคไปแล้วไม่เอาแล้วนะครับ feather นี่ทิ้งไปเลย ขวานไม้เอามาทำไมนะครับแล้วก็อุ้ยมีชุดเกราะมีชุดกางเกงเพชรด้วยบูใส่ได้ทั้งตัว ใส่ได้ทั้งตัวเป็นไงล่ะเออฟาร์มาสเหรอใช่ไหมใช่แหละนะครับโอเคทิ้งไปของกากๆของเน่าๆโง่ๆเน่าๆโง่ๆไม่เอานะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะฮะแต่ว่าผมอยากไป PVP มากกว่าดินะครับมีเมาเซอร์ FVD อ่ะเนี่ยนึกว่าเมาเซอร์บ้าเอ้ยนะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยทอง Golden Nugget นี่เอามาให้กูทำไมวะก็อันนี้ยา night vision นะครับไม่ต้องใส่มงใส่หมวกกันเลยนะครับโอเค healing มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามี PVP หรือเปล่า ของผู้เล่นใหม่ครับผม free spawn นะฮะโอเค เอา enchant ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ enchant ก็ต้องใส่ enchant ใส่ของดีไปเลย AW Magnum นี่ไง ของจริงอยู่นี่ครับผมนะครับ ของจริงอยู่นี่แล้วนะฮะ เอาเนื้อหมูเก็บไป เฮ้ย antibiotic มานี่ ใช่ไหมไอ painkiller โอ้โหแป๊กเลยกู อุ้ยไอจุงไอจุงเบย อันนี้ได้ทุกๆ3นาที โอ้โห ของนี่แน่นเลยนะครับ Ender Chest อยู่ไหนวะเนี่ยผมขอ Ender Chest ก่อน Ender Chest จ๋าอยู่ไหน อันนี้จะเป็นอ่านรายละเอียดของการดูให้ดูนะว่าอะไรอะไรเป็นกระสุนอะไรบ้าง แล้วก็อธิบายว่าของนี้ใช้ทำอะไรทำอะไรต่างๆนานานะฮะ โอเคผมอันนี้อะไรวะเนี่ย เป็น shop อ๋อ เป็นการ shop นะฮะ ก็สามารถมาซื้อของต่างๆนานาได้ตรงนี้เลยนะครับ มียา มีปืนต่างๆด้านบนนะครับ ก็ถ้าเกิดผมพูดเร็วไปหรืออะไรก็ขอไปด้วย ขออภัยด้วย แล้วก็จะพูดรัวทำไมวะเนี่ย พูดรัวไม่พอนะ พูดไม่ชัดด้วย โอ้ไอจริงเชียว อันนี้เป็นอ๋อขายปืนอยู่ฝั่งนี้นี่หว่ากำโทษนะ ขอไปจริงๆเชียวนะครับผมท่านผู้ชมครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะฮะหรือจะ28ไม่เลยเหรอครับ อ๋อแอดมินเนี่ยครับครับไปเลยทีหนึ่งนะฮะครับไปนะครับ อันนี้เป็นห้อง trade ของนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับแอดนะฮะ โอเคเนี่ยครับดีมาดีกลับไม่โกง100%นะครับ อันนี้เป็นอะไรวะ city 5เป็นวา city อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เสียงอะไรแวะ เสียงอะไร ฟาร์มอสอะฟาร์มอสฟาร์มอสอู้อู้อู้แอดมินนี่เองนึกว่าใครตกใจหมดเลย ซอมบี้ ยิงซอมบี้ได้เงินปะวะเฮ้ยได้30ใช่ได้ มึงยิงกูละยิงกูละยิงกูละอุ้ยได้35เลยครับ kill skeleton นี่ได้35นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ โอเค โอเค let's go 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 โอ้โหพูดเป็น CSGO นะครับ ใครหล่อรีเท28ไม่บอกจะหลอกถามได้ป่ะ เฮ้ย Ender นะครับอยู่ไหน อยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้เหรอนะครับโอเคเรียบร้อยเอาแล้วเมื่อกี้กูไปหยุดอัดเฉยเลยแม่งเนี่ยมันหยุดเองเพราะว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันหยุดเองหรืออย่างไรอะไรยังไงนะครับโอเคผมจะมาทับ item more open นะครับว่าดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็คือการเติมเงินต่างๆนะครับของเติมเงินนะครับแล้วก็สามารถนำไอ้ไข่บ้าๆนี้นะครับสามารถนำมาแลกของได้นะฮะก็คือมันเป็นเหมือน cash อะไรประมาณนี้นั่นเองนะจ๊ะอันนี้ที่แลกของต่างๆนะครับ สะพานออก safe นะครับอันนี้อะไรวะเนี่ย วิธีเติมเงินเซิร์ฟเวอร์นะครับเอาขนมปังมาแลกเพื่ออะไรยศที่ขายตามปกติทับ EC อ่ะ อันนี้คืออะไรวะ เปิดกล่อง EC นะครับ EC อ๋อทับ EC ได้เหรอ EC นะครับ EC Ender เปิดกล่อง Ender เหมือนยศแรกนะครับแล้วก็ EC เปิดกล่อง Fix All ซ่อมของนะครับซ่อมของทั้งตัวได้นะครับอันนี้เป็นอะไรวะ เป็นเอาเงินอันนี้คือเงินเหรอ เป็นเหมือนเงินนะครับผมแล้วก็สามารถนำมาซื้อของได้นี่อย่างที่ผมได้เห็นไหมครับ Golden Nugget นั่นเองนะครับอันนี้เป็นส่วนของอะไรวะ วิธีเติมเงินรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นที่เติมเงินหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะท่านผู้ชมครับมันไม่ใช่นะฮะก็มาดูกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าที่เติมเงินมันอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ครับเข้ามาเลยอ๋อนี่ไงอยู่นี่จริงด้วย MVP ตัวแรกของระดับ MVP นะฮะก็สามารถนำไปแลกของได้ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม ตรงไหนวะเนี่ยที่มันแลกอยู่ไหนไม่รู้แหละก็เดินเดินหาดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ อันนี้ลงมาข้างล่างลงมาทำไมวะเนี่ย หลง เพื่อใคร เฮ้ยมีดาบนี้ด้วยคาตานะ damage เจ็ดด้วยยอดเย่แม่งคาตานะตรงไหนวะเนี่ยพี่ตัวจริงไหมอัดคลิปป่ะพี่ อัดครับผมนะครับอัดครับผม นี่ YT นี่คือ YouTube ใช่ไหมเพิ่งรู้ว่า YouTube นี่สีเหลืองนะฮะสีเหลืองหล่อนะครับอันนี้อ๋อนี่ไงของ MVP นะครับหัวกระจก MVP บวกนะครับก็คือของโหดนั่นเองนะฮะ จริงจริงเซ่จริงเซ่จริงเซ่ ไม่จริงได้ไงล่ะสวัสดีครับเออเสียงหล่อไหมล่ะธรรมดาเลยนะเนี่ยนะครับโอเคผมจะกลับ spawn นะครับผมอยากไป PVP มากเลยนะครับโอเคทางว้าเนี่ยตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายดิโอ้โห อะไรวะเนี่ยเปิดกระเป๋า เปิดกระเป๋าจำเป็นต้องมีราคา20 บาท เฮ้ย อันนี้มันไม่มี PVP นะครับ City Land โอ้โห City Land ครับ City Land จริงๆ เดี๋ยว AA 12นี่ไง ไม่ตายเหรอ ไม่ตายไม่ตายก็เอาอันนี้เอ้ยเสียงมันจะดังไปป่าวะกูเข้ามาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย นี่ไงเอาบอเอาบออู้เอาบอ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 บอเลยเอาบอฮะมาสดะนี่ไงนี่เอาบอเอาบอเฮ้ยไม่ได้เรื่องนะครับโอ้โหมี spider ด้วยเดซี เฮ้ยผมยิงออกเป็นอะไรวะเนี่ย เป็นอย่างกับบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะเหมือนบล็อกทรายเลยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะออกไปช่างมันเถอะนะครับเรียบร้อยแล้วโอเคเติมกระสุนได้ไหม เฮ้ยเรามีกระสุนอยู่นี่หว่าท่านผู้ชมครับเรามีกระสุนอยู่เนี่ยฮะ เฮ้ยหวัดดีหวัดดีเพื่อนหวัดดีนะครับซึ่ง part นี้เนี่ยเราจะมา friendly ทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวกูโดนฆ่านะเพราะว่าVIP ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับซึ่งเราจะไม่สู้กับเขานะครับเราจะแบบไป fight กันนะครับทุกๆเซิร์ฟเวอร์นี่ผมบอกเลยนะครับว่ามันจะมีพวกเทพทูอยู่แล้วแน่นอน 100% นะครับสำหรับผมนะครับหายไปไหนแล้วไม่บอกแต่หลอกถามกู no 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 จะมาฆ่า spider กันด้วยมีดแห่งนี้นะครับนี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยอุ้ยได้50เลยสุดยอด จ่ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าจ่ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า มามวยเป้ามวยเป้ามวยเป้าแอะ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 แต่แอะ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 แต่แอะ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  ไฟไฟไฟมาไฟกันมามาไฟกันมามามายิงไม่โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่ามาไฟกันมาปุ้งอุ้ยตายตายตายเลยตายหมดเลยอันนี้มันคือของอะไรขอเก็บไว้ได้ไหม โคเว็บนะครับเทปถูเอาบอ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 ไฟบอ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  <laughs> กินก่อนกินยาก่อนอุ้ยมาแล้วมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเอา โอ้ my god โคตรโหด โอ้โหจะได้ถูทำอะไรเนี่ย ไฟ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 นะครับโอเคเป็นการไฟกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม F G H T D ไฟนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่4นะครับก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟเวอร์ต่อไปกันเลยนะครับทับล็อบบี้ไปนะครับล็อบบี้ไม่ได้ด้วยนะครับทับ spawn แล้วกันนะครับรอเท่าไหร่10วิป่ะ ไม่ต้องรอนะครับทับมาได้เลยนะครับแล้วก็ทางกลับล็อบบี้อยู่ด้านนี้นะครับโดดเข้าไปเลยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วเรียบร้อยรู้สึกว่าเราจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะไม่ต้องไปรีวิวแล้วนะฮะโอเคครับผมท่านผู้ชมครับก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะก็สำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีโจโจ้ครับผมขอบคุณที่รับชมจบนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะเยอะๆนะครับเวอร์ชัน 1.8 นะเว้ยเข้ามาลองดูกันโอเคเจอกันครับ